ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเขาบอกว่ามีเงื่อนไขครับมีเงื่อนไขอันที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเงื่อนไขที่หนึ่งบอกว่าพีรพล กุลวิทย์และก็อิทธิครับมีคนอยู่สามคนมีคนสามคนพีรพลกุลวิทย์และก็อิทธิ เลือกซื้อขนมมารับประทานคนละสองชนิดคนละสองชนิดก็คือคนหนึ่งอ่ะต้องมีสองชนิดนะครับ ขนมของแต่ละคนขนมของแต่ละคนครับจะไม่ซ้ำกันสองชนิดขนมแต่ละคนจะไม่ซ้ำกันสองชนิดหมายความว่าอะไรหมายความว่า หมายความว่าสมมุตินะครับสมมติว่า พีรพลมีขนม A กับขนม B สมมติพีรพลมีขนม A กับ B อิทธิจะมีขนม A และขนม B ไม่ได้เพราะว่ามันจะซ้ำกันทั้งสองอันอย่างนี้คือไม่ได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าอิทธิมีขนม A กับ C แบบนี้ ได้ครับเพราะว่ามันซ้ำกันแค่ชนิดเดียว แต่ว่าโจทย์เขาบอกว่าไม่ซ้ำกันสองชนิดครับโอเคไหมครับมีสามคนมีขนมคนละสองชนิด แล้วก็ห้ามซ้ำกันทั้งสองแบบ น่าจะน่าจะเข้าใจนะครับเสร็จแล้วคราวนี้ต่อนะครับเขาบอกว่าขนมที่ทั้งสามคนซื้อครับขนมที่ทั้งสามคนซื้อน่ะนะครับได้แก่อะไรได้แก่มีทองหยอด มีถั่วตัดมีฝอยทองมีทองหยอดถั่วตัดฝอยทองและก็ข้าวตูมีขนมทั้งหมดสี่ชนิดครับ มีขนมทั้งหมดสี่ชนิดนะครับ ทั้งนี้ ชื่อคนและขนมนะครับชื่อคนและขนมไม่ได้เรียงกันตามลำดับข้างต้นนะครับโจทย์กำหนดให้นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ โจทย์ลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวพี่แจ็คให้เคล็ดลับไปเลยดีกว่าเนาะจะได้จะได้เห็นภาพชัดเจนมากๆ โจทย์ลักษณะนี้น้องจ๋า ให้น้องๆทุกคนวาดตารางวาดตารางล่างล่างขึ้นมาล่างขึ้นมาวาดตารางมาวาดตารางมาตารางเนี้ยคือตารางอะไรมั่งตารางเนี้ยพี่แจ็คจะเขียน จะเขียนสามช่อง ทำไมเขียนสามช่องเพราะว่าโจทย์บอกว่ามีคนอยู่สามคนนะครับมีคนอยู่สามคนให้เทคนิคการทำข้อสอบไปเลยนะครับมีคนสามคนคนแรกคือ พีระพลครับอ่ะพีระพลนะครับคนที่สองก็คือกุลวิทย์อ่ะพี่แจ็คขอเขียนชื่อย่อแล้วกันนะกุลวิทย์แล้วก็อิทธิครับอิทธินะถ้าชื่อยาวเราก็เขียนเป็นสัญลักษณ์ย่อๆก็ได้นะครับโอเค พีระพลกุลวิทย์แล้วก็อิทธิ เขาบอกว่าขนมมีทองหยอดถั่วตัดฝอยทองข้าวตูมีขนมคนละสองแบบนะครับ โดยที่โจทย์บอกว่าอะไรอ่านต่อ โจทย์บอกว่าโจทย์บอกว่า กุลวิทย์ไม่ได้ซื้อฝอยทองและข้าวตู กุลวิทย์นะครับกุลวิทย์ไม่ได้ซื้อใครครับไม่ได้ซื้อฝอยทองและข้าวตูไม่ได้ซื้อฝอยทองและข้าวตูเอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะเราทำไงล่ะกุลวิทย์ไม่ได้ซื้อฝอยทองและข้าวตูน้องจ๋าให้น้องสร้างตารางเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพิ่มอีกนิดนึงเมื่อกี้โจทย์บอกว่าเพื่อที่จะให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับให้น้องจ๋าให้น้องทุกคนนะครับสร้างตารางให้พี่แจ็คอีกนิดนึงแบบนี้ครับ อันนี้คือช่องของขนมครับอันนี้คือช่องของขนมแบบนี้ อันนี้คือทองหยอดครับทองหยอดมีสี่ช่องเพราะว่าเรามีอยู่สี่ประเภทนะครับมีทองหยอดมี ถั่วตัดครับพี่แจ็คขอเขียนย่อนะเป็นถั่วแล้วกันนะครับแล้วก็ฝอยทองครับฝอยทองแล้วก็ข้าวตูครับอ่ะเขียนตัวย่อมาเนาะ โดยที่โจทย์บอกว่าอะไรครับโจทย์บอกว่ากุลวิทย์ไม่ซื้อฝอยทองและข้าวตูกุลวิทย์ไม่ได้ซื้อฝอยทองและข้าวตูเป็นยังไงกุลวิทย์ไม่ซื้อฝอยทองและข้าวตูก็คือน้องจ๋าน้องทำแบบนี้นะครับดูนะดูไปปากกาพี่แจ็คนะครับ คือกุลวิทย์คือคนนี้ครับกุลวิทย์เขาไม่ซื้อฝอยทองก็กากบาทตรงฝอยทองคือเขาไม่ซื้อฝอยทอง และก็ไม่ซื้อข้าวตูทันปะ ไม่ซื้อฝอยทองและไม่ซื้อข้าวตูกากบาทคือไม่ซื้อเฮ้ยจากตรงนี้น้องจ๋า ทุกคนสรุปกับพี่แจ็คได้แล้วใช่ปะว่ากุลวิทย์เขาไม่ซื้อฝอยทองและข้าวตูแสดงว่ากุลวิทย์ต้องซื้ออะไรครับซื้อ ทองหยอดและถั่วตัดถูกไหมครับเพราะมันต้องซื้อสองอย่างไงครับเราไม่ซื้อสองอย่างเนี้ยแสดงว่าเราต้องซื้อสองอย่างนี้ ทันนะครับ เราได้แล้วกุลวิทย์ต้องซื้อ ทองหยอดแล้วก็ถั่วตัดโอเคผ่านไปเราจะค่อยๆทำโจทย์นะครับทีละนิดทีละนิดไปนะครับทีละนิดทีละนิดไปนะครับค่อยๆเขียนตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้นะครับเสร็จแล้วถัดมาน้องจ๋าต่อนะครับ อิทธิซื้อขนมไม่เหมือนกับกุลวิทย์เลยครับอิทธินะซื้อขนมไม่เหมือนกับกุลวิทย์เลย อิทธิไม่เหมือนกันเลยก็คือไม่ซ้ำกันสักอันเดียวแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าอิทธิ ไม่ซ้ำกันกับกุลวิทย์กุลวิทย์ซื้อทองหยอดและก็ถั่วตัด แสดงว่าอิทธิ ไม่ซื้อทองหยอดไม่ซื้อถั่วตัดถูกไหมครับเพราะว่าไม่เหมือนกันเลยไงถูกไหมครับแสดงว่าอิทธิไม่ซื้อทองหยอดและถั่วตัดแสดงว่าอิทธิจะต้องซื้ออะไรครับอิทธิจะต้องซื้อ ฝอยทองและข้าวตูถูกไหมครับ ถูกไหมจะต้องซื้อฝอยทองและข้าวตูถูกไหมครับก็สรุปได้ละของอิทธินะครับ กุลวิทย์ครบละอิทธิพี่แจ็คก็ครบแล้วนะครับต่อมาน้องจ๋าต่อนะครับต่อมาบอกว่าอะไรดีเขาบอกว่า มีคนซื้อทองหยอดเพียงคนเดียว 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 หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าแบบนี้นะครับทองหยอดตรงนี้น้องจ๋า ทองหยอดทั้งหมดนี้นะครับทองหยอดเนี่ยซื้อแค่คนเดียวซื้อแค่คนเดียวซึ่งจากตารางอะครับทองหยอดซื้อแค่คนเดียวซึ่งจากตาราง น้องเห็นชัดเจนมากอยู่แล้วนะครับว่ากุลวิทย์เขาซื้อทองหยอดไปแล้วใช่ไหมแสดงว่าพีรพลซื้อทองหยอดอีกไม่ได้เพราะว่าโจทย์กำหนดบอกว่า ทองหยอดมีแค่คนเดียวถูกไหมครับซึ่งคือกุลวิทย์ซื้อไปละแสดงว่าพีรพล ไม่ซื้อเข้าใจว่าค่อยๆทำไปทีละเงื่อนไขทีละเงื่อนไข นะครับทันนะเสร็จแล้วคราวนี้ถัดมาครับน้องจ๋าต่อนะเสร็จแล้วคราวนี้ถัดมาครับเขาบอกว่า ขนมอย่างหนึ่งที่พีรพลซื้อคืออะไรครับคือข้าวตูครับเขาบอกว่าขนมอย่างหนึ่งที่พีรพลซื้อใครครับคือข้าวตู ขนมอย่างหนึ่งที่พีรพลซื้อคือข้าวตูเฮ้ยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าพีรพลจะต้องคนนี้ครับพีรพลต้องซื้ออะไรครับซื้อข้าวตูครับโอเคเรารู้ชัดเจนมากว่าพีรพลต้องซื้อข้าวตูใช่ไหม เสร็จแล้วคราวนี้โจทย์หมดแล้วครับหมดละโจทย์กำหนดหมดแล้วครับครบละครบละน้องอ่านโจทย์ครบทุกข้อแล้วครับ อ่านเงื่อนไขครบทุกข้อแล้ว แต่ว่าสังเกตป่ะน้องจ๋าช่องเนี้ยมันก็ยังไม่ครบครับ ยังไม่ครบ หน้าที่ของน้องๆทุกคนครับจุดสำคัญของข้อสอบลักษณะนี้อันนึงคือน้องๆทุกคนจะต้องวิเคราะห์ต่อเป็นข้อสอบวิเคราะห์นะครับฝึกเหตุผลแล้วก็ฝึกวิเคราะห์วิเคราะห์ต่อสิช่วยพี่แจ็คหน่อย คือข้อสอบเราอ่านมาครบแล้วถ้าไม่แน่ใจอ่านอีกก็ได้อ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ถ้าไม่แน่ใจนะครับอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งอ่านไปเรื่อยๆก็เขียนได้แบบเดิม แต่เขาไม่ได้บอกพีรพลอ่ะน้องจ๋าเรามาวิเคราะห์ช่วยกันข้อสอบหนึ่งแหละน้องจะต้องได้วิเคราะห์ทุกครั้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าข้อสอบแนวนี้คือข้อสอบวิเคราะห์นะครับวัดกันเลยว่าน้องวิเคราะห์เป็นหรือเปล่านะครับน้องมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่นี่คือจุดที่เขาต้องการวัดจากเราว่าเราอยาก คือทุกคนเนี่ยอยากเป็นข้าราชการคนที่เข้าสอบ ข้าราชการ คุณมีเหตุผลพอไหม คุณแก้ปัญหาเป็นไหม คุณวิเคราะห์เป็นไหมนี่คือเขาต้องการ skill พวกนี้จากน้องโอเค มาวิเคราะห์ช่วยกันครับแบบนี้ครับ น้องจ๋าคิดตามพี่แจ็คนิดนึงนะครับน้องจ๋าคิดตามพี่แจ็คนิดนึง พีรพลเนี่ยนะเราทราบแน่ๆแหละว่าเขาซื้อข้าวตูแต่เขาไม่ซื้อทองหยอดเนาะ พี่แจ็คถามน้องๆทุกคนว่า น้องจ๋าถามว่า พีรพลจะซื้อฝอยทองได้ไหมครับ พีรพลจะซื้อฝอยทองได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับไม่ได้ดีมากครับไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้พี่แจ็คถามเหตุผลครับเพราะอะไรครับอ่ะหลายๆคนน่าจะคิดทันละถ้าเกิดคิดตามพี่นะครับน้องจ๋า ถ้าเกิดพีรพลเขาซื้อฝอยทองอะครับพีรพลก็จะซื้อฝอยทองและข้าวตู ซึ่งมันจะไปซ้ำกันเด๊ะเลยกับอิทธิ ซึ่งโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับซึ่งโจทย์เขาบอกมาชัดเจนมากว่า มาชัดเจนมากว่าเนี่ย ขนมของแต่ละคนจะไม่ซ้ำกันสองชนิดไงครับเข้าใจว่านี่คือเงื่อนไขไม่ซ้ำกันสองชนิดแสดงว่า พีรพล จะซ้ำกันกับอิทธิทั้งสองอันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ ก็หมายความว่าอะไรครับก็หมายความว่าก็หมายความว่าพีรพลไม่สามารถที่จะซื้อฝอยทองได้เข้าใจปะพีรพลก็ไม่สามารถที่จะซื้อฝอยทองได้นะครับฝอยทองนี่ห้ามซื้อเลยนะครับไม่ได้ไม่งั้นมันจะซ้ำกันทั้งสองประเภท เข้าใจนะครับเพราะหมายความว่าอะไรหมายความว่าพีรพลบังคับเลยครับว่าต้องซื้อ ถั่วตัดถูกไหมครับอย่างนี้คือได้อย่างนี้คือได้เห็นปะเพราะพี่แจ็คได้แล้วครับพีรพลซื้อถั่วตัดแล้วก็ข้าวตูถูกไหมครับพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บน้องจ๋า เราก็ได้เลยนะตารางนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอได้ตารางเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมา ตอบจะมาตอบจะมาตอบนะครับมาตอบแต่ละข้อว่าแต่ละข้อเป็นยังไงมั่งนะครับโอเคเรามาดู ข้อเก้าสิบสองกันพอได้ตารางนี้นะพอได้ตารางเสร็จปุ๊บน้องก็เอาตารางตรงนี้ครับมาตอบนะครับเดี๋ยวพี่แจ็คขอแป๊บหนึ่งแล้วกันพี่แจ็คขออ่า ขอ copy ตารางนี้นิดนึงแล้วกัน โอเค ขอ copy ตารางนี้มาไว้ด้านล่างนิดนึง มาไว้ด้านล่างนิดนึง พอได้ตารางตัวนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะเรามาดูครับมาตอบคำถามช่วยพี่แจ็คดูนะครับ ข้อเก้าสิบสองข้อสรุปที่หนึ่งครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า กุลวิทย์ซื้อทองหยอดครับ เขาบอกว่ากุลวิทย์ซื้อทองหยอด จริงปะ จริงไหมดูครับดูในตารางที่เราเขียนมาตะกี้ครับกุลวิทย์ซื้อทองหยอดครับ กุลวิทย์ซื้อทองหยอดเรามาดูซิว่าไอ้ กุลวิทย์เนี่ยซื้อทองหยอดจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูครับกุลวิทย์ซื้อทองหยอด เดี๋ยวสักครู่นะ นะครับโอเคมาดูข้อสรุปที่หนึ่งครับกุลวิทย์ซื้อทองหยอดจริงไหมเขาซื้อจริงไหมกุลวิทย์ได้ซื้อทองหยอดไหมครับ ได้ซื้อทองหยอดไหม ดูครับดูในตารางเลยกุลวิทย์ซื้อไหมซื้อครับชัดเจนมากเลยว่ากุลวิทย์นะเขาซื้อทองหยอดครับกุลวิทย์เขาซื้อทองหยอดนะครับเพราะเราก็จัดการเลยครับว่ากุลวิทย์น่ะซื้อทองหยอดนะครับ อ่าเดี๋ยวแจ็ค เซตหน้าจอแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะสักครู่นะ แป๊บหนึ่ง ขอย่อตารางแป๊บหนึ่ง โอเคน่าจะได้ละ น่าจะได้แล้วนะครับ โอเคเรามาดูครับกุลวิทย์ซื้อทองหยอดใช่ไหม ใช่ไหมดูครับตารางกุลวิทย์อยู่นี่ซื้อทองหยอดใช่ไหมครับใช่ชัดเจนมากชัวร์มากแสดงว่าข้อสรุปที่หนึ่งถูกต้องครับคือข้อสรุปที่หนึ่งคำว่าถูกต้องหมายความว่าเขาพูดถูกต้องเขาไม่ได้โกหกเราเข้าใจว่า ถ้าเกิดเขาพูดถูกต้องไม่ได้โกหกเราแสดงว่าข้อสรุปที่หนึ่งครับถูกต้องน้องก็สรุปไปเลยปิ้งถูกต้องโอเคนะเสร็จแล้วคราวที่ถัดมามาดูข้อสรุปที่สองเขาบอกว่าอิทธิไม่ได้ซื้อถั่วตัด ดูเลยครับ อิทธิไม่ได้ซื้อถั่วตัดจริงไหมครับอิทธิไม่ได้ซื้อถั่วตัดจริงครับจริงครับอิทธิไม่ได้ซื้อถั่วตัดจริงไหมครับจริงแสดงว่าข้อสรุปที่สองถูกต้องครับคือเขาพูดจริง หันว่าเสร็จแล้วคราวนี้น้องจ๋าดูต่อนะครับ ข้อสรุปที่หนึ่งถูกต้องข้อสรุปที่สองก็ถูกต้องแสดงว่าน้องจะต้องตอบช้อยไหนครับน้องจะต้องตอบช้อยไหนคำตอบคือจะต้องตอบช้อยที่ หนึ่งครับหนึ่งครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ไงครับข้อสรุป ถ้าเกิดเป็นจริงทั้งคู่ตอบช้อยหนึ่งช้อยสองคือผิดทั้งคู่ช้อยสามคือไม่แน่ชัดทั้งคู่ช้อยสี่คือไม่ซ้ำกันถ้าเกิดมันไม่เหมือนกันก็ตอบข้อสี่ใช่ไหมครับเพราะข้อนี้ถูกทั้งคู่น้องก็เลยตอบข้อที่เท่าไหร่ครับ ตอบข้อที่หนึ่งครับตอบข้อที่หนึ่งโอเคไหมครับตอบข้อที่หนึ่งถูกทั้งคู่ตอบหนึ่งโอเคครับเคลียร์ชัดเจนต่อมามาดูข้อที่สองกันมาดูข้อเก้าสิบสามกันมาดู พีรพลซื้อพี่แจ็คเขียนสีเขียวดีกว่าเขาบอกว่าพีรพลซื้อทองหยอดจริงไหม พีรพลครับดูพีรพลซื้อทองหยอด ผิดครับจริงไหมครับของเราบอกว่าพีรพลไม่ได้ซื้อแต่เขาบอกว่าซื้อแสดงว่าเขาพูดผิดครับพูดผิดแสดงว่าข้อสรุปนี้ผิดครับ ต่อมาดูข้อสรุปที่สองครับ มีคนซื้อฝอยทองเพียงคนเดียวมีคนซื้อฝอยทองเพียงคนเดียวน้องก็ดูตารางครับฝอยทองมีคนเดียวไหมมีคนเดียวไหมมีคนเดียวครับก็คือใครคืออิทธิครับคือคนมีคนเดียวก็คืออิทธิถูกไหมครับแสดงว่าข้อสรุปนี้พูดถูกหรือพูดผิดครับ พูดถูกต้อง มีคนซื้อฝอยทองแค่คนเดียวใช่ไหมครับเนี่ยฝอยทอง อ่ะฝอยทองอ่ะโทษทีตรงนี้ฝอยทองตรงนี้ครับฝอยทองคืออิทธิแค่คนเดียวเขาพูดถูกต้องครับโอเคพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บน้องจ๋าตอบช่วยพี่แจ็คมา ข้อสรุปที่หนึ่งผิดข้อสรุปที่สองถูกครับถ้าเกิดเจอข้อสรุปที่ไม่เหมือนกัน ผิดกับถูกแบบนี้ตอบช้อยไหนครับ ตอบข้อที่สี่ครับแค่มันไม่ซ้ำกันเข้าใจป่ะน้องตอบข้อที่สี่ไปโอเคนะครับน่าจะน่าจะเข้าใจนะครับน่าจะเคลียร์เนาะไม่มีอะไรมากนะครับโอเคข้อเก้าสิบสามผ่านไปแล้วเห็นว่าถ้าน้องเขียนตารางน้องสังเกตป่ะถ้าน้องเขียนตารางได้ครับถ้าน้องเขียนตารางตรงนี้ได้เนี่ยตารางตรงนี้ได้น้องก็สามารถตอบคำถามได้ไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวพี่แจ็คย่อขยับตารางนี้มาด้านล่างให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นโอเคอ่ะดูต่อนะต่อครับข้อเก้าสิบสี่น้องจ๋าขอเขียนสีน้ำเงินแล้วกันเก้าสิบสี่ดูข้อสุดที่หนึ่งบอกว่าอิทธิซื้อทองหยอดดูสิครับอิทธิได้ซื้อทองหยอดไหมอิทธิซื้อทองหยอดไหมไม่ได้ซื้อทองหยอดถูกไหมครับไม่ได้ซื้อทองหยอดเขาบอกว่าอิทธิซื้อทองหยอดแสดงว่าข้อสรุปที่หนึ่งผิดครับคือเขาโกหกเราเข้าใจไหมน่าจะเริ่มจับหลักได้แล้วเห็นไหมมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดเราเขียนตารางได้นะครับเพราะโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์แนว basic ก่อน basic นะครับเสร็จแล้วพี่แจ๊คก็จะมีข้อสอบปานกลางแล้วก็จะมีข้อสอบยากมาให้นะครับจะครบทุกอย่างไม่ต้องห่วงครับแล้วก็พี่แจ๊คเตรียมข้อสอบมาค่อนข้างจะเยอะเยอะแบบเหลือๆเลยแหละนะครับโอเคถัดมาข้อสรุปที่สองฝอยทองเป็นขนมที่กุลวิทย์ซื้อกุลวิทย์ซื้อฝอยทองปะกุลวิทย์ซื้อฝอยทองไหมครับไม่ได้ซื้อฝอยทองแต่เขาบอกว่าซื้อฝอยทองแสดงว่าข้อสรุปที่สองผิดครับผิดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบช้อยไหนล่ะครับน้องจ๋าผิดทั้งคู่จะตอบช้อยไหนครับผิดทั้งคู่เราจะตอบช้อยที่สองถูกไหมครับผิดทั้งคู่ตอบช้อยที่สองโอเคนะเคลียร์นะชัดเจนนะครับนะเสร็จแล้วคราวนี้ข้อเก้าสิบห้าครับมาดูครับข้อเก้าสิบห้านะครับน้องจ๋ามาดูต่อเก้าสิบห้าขนมที่อิทธิซื้อคือข้าวตูและฝอยทองครับอิทธิซื้อข้าวตูและฝอยทองจริงไหมจริงไหมอิทธิซื้อข้าวตูและฝอยทองมาดูอิทธิสิอิทธิซื้อข้าวตูและฝอยทองถูกต้องครับซื้อข้าวตูและฝอยทองจริงๆครับถูกต้องข้อสรุปที่หนึ่งถูกต้องครับชัดเจนนะเคลียร์นะข้อสรุปที่สองบอกว่าอะไรกุลวิทย์ซื้อถั่วตัดและทองหยอดครับกุลวิทย์ซื้อถั่วตัดและทองหยอดใช่ไหมกุลวิทย์ซื้อถั่วตัดครับและก็ซื้อทองหยอดครับโอเคถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องชัดเจนมากข้อสรุปที่สองถูกต้องถูกทั้งคู่ตอบช้อยไหนครับถูกทั้งคู่เราก็ตอบช้อยที่หนึ่งครับโอเคป่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับถูกทั้งคู่ตอบช้อยหนึ่งไปนะครับเสร็จแล้วมาดูข้อเก้าสิบหกครับมาดูข้อเก้าสิบหกเริ่มนะเก้าสิบหกอ่ะมาดูครับเก้าสิบหกบอกว่าอะไรเก้าสิบหกบอกว่า พีรพลน่ะ ซื้อฝอยทองเหมือนอิทธิพีรพลซื้อฝอยทองเหมือนอิทธิจริงไหม มาดูครับพีรพลซื้อฝอยทอง เหมือนกับอิทธิจริงไหมครับจริงไม่จริงจริงไม่จริง ไม่จริงครับดีมากเพราะว่าพีรพลไม่ได้ซื้อฝอยทองใช่ไหมครับข้อนี้เขาพูดผิดครับเขาโกหกเราแสดงว่าเขาพูดผิดครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคือ อิทธิและพีรพลซื้อขนมเหมือนกันทั้งสองชนิด จริงๆข้อนี้นะไม่ต้องไปเช็คในตารางเลยก็ได้ครับอิทธิกับพีรพลซื้อขนมเหมือนกันสองชนิดมันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าโจทย์เขาบอกมาชัดเจนมากครับว่าเราไม่สามารถซื้อขนมเหมือนกันทั้งสองชนิดได้ถูกไหมครับมันเป็นเงื่อนไขโจทย์มันไม่ทางเกิดขึ้นได้เด็ดขาดเราก็บอกว่ามันผิดหรือถ้าเกิดไม่ชัวร์ก็ดูครับ อิทธิกับพีรพล อิทธิซื้อ ฝอยทองกับข้าวตูฝอยทองกับข้าวตูพีรพลซื้อ ข้าวตูกับ ถั่วตัดครับก็ไม่เหมือนกันทั้งสองชนิดแสดงว่าข้อที่สองผิดครับผิดทั้งคู่เราตอบช้อยไหนครับ ผิดทั้งคู่ตอบช้อยที่สองครับเสร็จเรียบร้อย โอเคนะเคลียร์ชัดเจนนะครับเคลียร์ชัดเจนนี่คือข้อสอบเงื่อนไขภาษาครับเงื่อนไขภาษาคือน้องจะต้องอะไรครับน้องจะต้องนี่แหละอ่านอ่านเงื่อนไขครับอ่านเงื่อนไขให้ครบอ่านเงื่อนไขให้ครบ พออ่านครบเสร็จปุ๊บนะจะต้องสร้างสร้างตารางครับสร้างตารางตามเงื่อนไขพอได้ตารางเสร็จปุ๊บน้องๆทุกคนก็เอาตารางตรงนี้ครับเอาตารางตรงนี้มาตอบข้อสรุปต่างๆนะครับขอทวนอีกรอบนึงถ้าเกิดถูกทั้งคู่ตอบข้อที่หนึ่ง ถ้าเกิดผิดทั้งคู่ตอบข้อสองถ้าไม่น่าชัดทั้งคู่ ตอบข้อที่สามแต่ถ้าเกิด ข้อสรุปหนึ่งกับสองมันไม่เหมือนกันคือไม่ซ้ำกันเลยครับตอบข้อที่สี่เข้าใจไหมนี่คือหลักการตอบเนาะแล้วก็ข้อสอบข้อนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบจากกพย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นตัวอย่างที่อ่ะเป็นเริ่มเริ่มจากเบสิกก่อนนะครับแล้วเรามาดูว่าเรามาดูว่าตัวอย่างที่มันจะยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆเป็นยังไงนะครับใน คลิปถัดๆไปนะครับโอเคถ้าเกิดคลิปนี้พี่แจ็คขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ